อันนี้ของไทยได้
ได้อะไรของไทย
อ่า น้ำตาลมะพร้าว
โอ้โหเดี๋ยว ซื้ออะไรมาบ้างอ่ะโอ้โหมีผักไทยด้วยอ่ะเออ
อ่ะอันนี้ อือฮึ มีผักแยม ใบโหระพา
ใช่
ใบกระเพรา
ใช่
ไม่พูดแอมชะอม
ใช่
เส้นเล็ก
บนเส้น
ไหน ไหนอยู่
วุ้นเส้น
ว่ามีเส้นเหรอ
เย่
อืม
มีเส้น
มีเส้น
Ja
เส้นมี
Ja เส้นมีไหม ligger det
มีแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่อันนี้วุ้นเส้น
เส้นขนมจีน
เส้นขนมจีนซอง
เหรอ
ครับ มะเขือ มะเขือ
เออ
ซอมแพ็ก
น้ำปลา
ใช่
น้ำปลา
น้ำตาลทรายแดง
ใช่
น้ำตาลทรายแดง มะละกอ
Jag tar den etterpå. โอ้ย น้ำใบยะนาง
ใช่
มะละกอใช่ไหม
ใช่
มะละกอ
ลองบีม
โอ้
ถั่วฝักยาว
ใช่
Just det, det heter thai också. Bambu หน่อไม้
หน่อไม้
อ๋อแมทธิวต้องอ่าน Bamboo shoot tips in water โคเซเด bamboo
โอ้
อร่อยดี
ดูของไทยพี่น้องจ้ามื้อนี้ให้ป๊าป๊าไปซื้อให้เนาะจ้ะ
เก่งมากจำได้อันนี้
จำได้เหรอ
ชะอม
ชะอมเออแม่จะมาทำแกงเปิด
อือฮึ
มีน้ำใบยะนางแล้ว
อือฮึ
แพงมากดูจะให้ดูมะละกอทุกคน อันนี้72โครนเดี๋ยวเขียน72คูณด้วย 3.2 แล้วกันนะจ๊ะทุกคนคูณเอา 3.2 72คูณ 3.2 แพงมากไม่อยากจะพากเลย แต่ก็อยากกินไงทุกคนเออได้อาหารได้ผักไทยมาแล้วเนาะจ๊ะทุกคนจ๋าดีใจหลายๆเด้ออันนี้เกือบ500ของทั้งหมดเนี่ยเกือบ500โครน
เย้
ฮะ
494, 496, nej 494.
494โครน
ครับ
ให้เงินป๊าป๊าไป500ทอนมา6โครนพี่น้องจ๋าโอ้ย
อาหารเย็นวันนี้ครับ
คืออะไร
มันอบกับ ไก่ อืม
อือฮึ โอ้น่ากิน
โอ้ น่ากินบอทุกคน
เออ
วางตรงนี้ได้
ได้วางได้โอ้โหน่ากินเนาะ
ได้ อือฮึ
เป็นอกไก่จ้าทุกคนแล้วก็เป็นมันฝรั่งเนาะนั่นแหละ อาหารเย็น ของอีแม่ก็นี่เลยทุกคน <laughs> แล้วก็อะไร
แล้วก็
ทำไมต้องเอาสลัดด้วยเหรอ เออ
วางตรงนี้ได้
แล้วก็
แล้วก็
เป็นซอส
โอ้ เออ โอเคไปกินข้าวกันจ้าทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีทุกคนสบายดี
Hej! Stanley Club? Hallå?
สวัสดีทุกคนจ้า อาหารวันนี้น่ากินไหม เป็นอกไก่กับไอ้นี่ โอเควัชกุตักเอาเลย
No
โอละลาสิใครจะได้ก่อน
No, no.
Ja, jo, oh la la, oh la la. Kom igen nu, Matthew.
I don't want to.
โอละลา
You have to.
ว่าได้เกยเลย
Oh la la.
โอ้เล็กได้ก่อน <laughs> เล็กได้ก่อนแล้วค่อยมาแมทธิวเอาให้อะไรก่อนสิ ครับ
Nej, Alexander börjar, inte du.
อืม Ja,
เล็กก่อนครับ
Vänta nu.
jag
อยู่ในกฎครับ
Mm.
Jag vill allt först.
อเล็กไม่เอาที่คีบมาเหรอ จะเอาอันนี้เหรอ
Ja.
Men Matte har ju vunnit en gång. Eller? Två. Hur många gånger har du vunnit?
Jag vet inte.
Det är inte många. <laughs> No fluke when we do oh la la. No fluke for Matthew. <laughs>
นี่อันนี้
อ่ะ เอาเลยตามใจชอบ
Lite gurka vi gjorde.
ตักเลย
Vi kanske inte hade så mycket gurka.
เอาแม่นึกว่าอเล็กจะตัก ไก่ก่อน
Vill du åt den?
Jaha. Den är varm.
Jag vet, det är därför mamma höll emot den på lite sätt.
ขอบคุณครับ อย่างนี้พอ
But
แล้วก็ Var det någon som paxade den här?
mamma, nej.
Nej.
Mamma, now it's wrong mack mack outside. Yeah.
ข้างนอกร้อนจริงๆ จ้ะทุกคน
Like this. Like this.
วันนี้ไปข้างนอกมาก็ร้อน
บี
วันนี้30องศาทุกคน
วันนี้ไปแกรมบี้ครับ กิน
แมทพ่อก่อนเห็นไหมอะไรแต่พูด
อือฮึ
He took my chicken.
<laughs> You not see it before mama say something.
I'm first. เอ้ย
Yes, I just put my.
Får ikke ta.
ต้องมีพัดลม
เอามาให้ทุกคนดูไหมเล็ก
Vadå?
นั่นน่ะทลากิน ดิ
Mm, han får visa.
Att den
นี่ทุกคนจ๋าน่ากินไหม
สุดยอด
สุดยอดเลย มากินข้าวแล้งกันจ้ะทุกคน
มากินข้าวเล่นกัน
มากินข้าวแล้งกันโอเค
Fortsätt lägga på potatisen. Du kan fortfarande sen, Matt.
อ่ะ แม่ไม่ได้ชิมอะไรเลย นะ
Mer Matt, utan jättelite.
แมทธิวแม่ไม่ได้ชิมเลยตอนแม่ทำแม่ก็ไม่ได้ชิมแล้วแต่เลยตอนนี้
แต่ว่าแม่ รู้อร่อยมากเลย
Mamma, kan jag begynna?
เอาเลยครับ
Eller jag måste ha det här skinnet. Ikke ta.
ตักได้ไหมลูก เอาแค่นั้นก่อนแมทเดี๋ยวไม่หมดครับ มาให้พ่อ
Thank you.
ส่วนของอีแม่ก็ตามที่เห็นจ้าไส้กรอกอีสานเนาะจ้ะทำเองอะไรเองเนาะนั่นแหละ กินกัน ของแม่มีครีมด้วยให้ทุกคนดู อร่อยเลย กินเลยครับ
Yes แม่ยังไม่ได้ชิมแต่ว่าแม่รู้แล้วอร่อย มาก
Oj, spara lite grönsaker till mig. Fick jag någon gurka eller?
Ja, under de där två salladen. Finns det lite gurka.
Ja, lite var det kvar.
เป็นไงมั่งอะ
Mm.
ดี
เหรอ จริงเหรอ
อือฮึ
Mm.
มันไม่อยากชิม
ไม่ครับ
อืม
You gonna eat Isan food today?
อีสานฟุด
Yes. You like that?
ไส้กรอก
What you eating?
ผลซะ
Sausage?
ใช่
Falang sausage, maybe?
อีสาน
Isan, ah. Can I see?
อื ม
Oh, good.
เดี๋ยวให้ทุกคนดู
Yeah. Oh.
อีแม่ทำเองนะจ๊ะ แม่ทำเอง
Have you made them by
ทำเองแซ่บเอง
you make by yourself, yeah?
ใช่ เดี๋ยวจะทำเยอะๆเพราะว่า เดี๋ยวหน้าหนาวมาแล้วมันไม่เปรี้ยวทุกคน ทำแล้วก็แช่ตู้แข็งไว้ อร่อยมาก
That's good. It's a Roy Mac, yeah.
หืม
That's good.
อืม
That's Roy Aroy Mac.
อืม
You don't want this Falang food?
No.
Oh, don't not this Falang food too? Look here. Mm. You ning now?
No.
No ning now? You just want Isan food.
ไม่ชอบ
May shop Falang food. Yeah, you like it a little bit.
อืม
Now you're not compared to Isan food. If you're not thinking Isan, then you like it a little bit. <laughs>
ไข่ดิงดอง
Yeah, that's good. No one see where you're pointing, Matthew.
พ่อ
<laughs> Ah, okay. You can say it too. <laughs> Because no one see when you're pointing. <laughs> Ding dong nick no, yeah.
อืมอร่อย Hvordan smaker?
Very good.
ถามว่ารสชาติเป็นจะไดแน่
Arroy.
อร่อยเลยเหรอ
Yeah. But can you call it Thai food when Thai people make it?
No.
Huh?
อือฮึ
โอ้โหเล็ก ใช้มีดสิลูก เย้ย แซ่บบ่
อืม
กินกับซอสพอดีเลยเนาะ
Yeah, he has technique nu hos oss.
เล็กล่ะ กินกับซอสอร่อยไหม ไม่ได้กิน
อันนี้ผมช่วยแม่ห้ามปัก
ทำอะไรนะ
ช่วยแม่ห้ามปัก
ช่วยแม่หั่นผัก เหรอ
อือฮึ
ซีนนทิ้ง
Någonting. I'm so funny.
ฝรั่งโดนตบ
ดิงดองจริงๆเลยมากๆ ทุกคนต้องพูดอย่างนี้อ๋อแมทธิวมีความถามให้ทุกคนอีกแล้ว
ว่า
ทำไมพ่อดิงดอง เมื่อวานความถามเป็นทำไมอเล็กดิงดอง
นั่น
วันนี้ความถามเป็นทำไมพ่อดิงดอง
แล้วคิดว่า
จริงๆเลยมากๆ
แล้วคิดว่าตัวเองดิงดองหรือเปล่า
That's the question tomorrow.
I think it's like that. I'm normal and you three ding dong.
No, you are the one who is the most ding dong.
I think you're not correct. I think it's the different way. I'm normal and you three ding dong. Sure. No one believe?
แมทธิว มีความถามให้แม่
คำถาม
คำถามให้แม่
ว่า
ใครใครดิงดองกว่าพ่อหรือแมทธิว
เหรอ
อืม
มีคำตอบแล้วเหรอ
Jag kan svara för dig.
<laughs> ถามเองตอบเองเหรอ
อืม
ร้อนมาก
หืม
ร้อนมาก
ร้อนมาก
ต้องมีพัดลม
ไม่มีพัดลม แล้วทำไมไม่เอามาพัดอ่ะมีแต่ว่าไม่พัดเอง
You want to do athletic outside today? ร้อนมาก today.
ร้อนจริงๆทุกคน
Hello? I do it for holding Matthew outside. He's crazy.
Someone crazy?
Yes, Matthew. I must hide it for him. He's like the Ding Dong Carlo.
มาเด็กน้องครับ
Okay, the Ding Dong.
เล็กพูดหน่อย อร่อยเหรอ
อืม
มันฝรั่งอร่อยไหมอร่อยนะมันฝรั่งแม่ลองกินแล้วนี่ ตอน เบิ้งพี่น้องนี่มันฝรั่งอบจ้ะปรุงเครื่องนิดหน่อยจ้ะปรุงเครื่องแล้วก็อบกับไก่เลย
แค่มีซอส Och med juice. Och med potatis.
จะกินซอสหรือจะกินไก่
ทำไมเป็นในซอสต๊อด
นั่นแหละจ้าทุกคนก็เป็นอาหารเย็นสำหรับวันนี้เนาะจ้ะแม่ก็เฮ็ดอีหยังแบบง่ายๆนะจ๊ะมันก็บ่ง่ายหรอกจ้ะมันฝรั่งอีหยังจังซี่มันก็ต้องใช้เวลาอบนะทุกคนหั่นล่ะ แต่ว่าของอีแม่เนี่ยเลิศมากจ้ะ <laughs> ไส้กรอกอีสานนะจ๊ะ นะจ้าขอบคุณทุกคนที่แวะรับชมคลิปวิดีโอนี้เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเฮ็ดคลิปนะจ๊ะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเด้อจ้าสำบายดีสวัสดีจ้า
ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Hej då!